เชื่อไหมครับตั้งแต่กิจกรรมตะลุยโหมดเฟียมาเนี่ยเดิมทีจากห้องที่หาเล่นยากๆมาตอนนี้กลับหายากยากคนหันไปลงเฟียยากกันหมดคงจะเป็นแค่ช่วงเวลานี้แหละครับที่คนกลับมาเล่นเยอะนะครับพอหลังจากหมดกิจกรรมนี้ไปคนก็จะหายไปเหมือนเดิมซึ่งถ้าเราดูหน้าเว็บนะครับของที่เราจะได้นะครับก็อย่างเช่นห้าสิบรอบนะครับเราก็จะได้เป็นปืนแปดดาวนะครับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวหินถอดกันโซสามสิบครั้งคัมภีร์อีกสองชิ้นแล้วถ้าแปดสิบรอบก็จะเป็นกล่องสุ่มปืนแปดดาวสิบห้าวันได้มาหนึ่งกล่องระเบิด The Dead สิบห้าวันสกิลเพิ่มเลือดอีกหนึ่งครั้งการ์ดเปลี่ยนชื่อสามสิบวันแล้วก็คัมภีร์อีกสามครั้งและสุดท้ายหนึ่งร้อยรอบจะได้เป็นกล่องสุ่มปืนแปดดาวสามสิบวันปีกบัตเตอร์ฟลายตัวนี้สามสิบวันได้แหวนอีกสามสิบวันคัมภีร์อีกห้าชิ้นสกิลกันบอมแล้วก็เอ็มม่วงอีก ห้าหมื่น ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็รวมเป็นระยะเวลาทั้งหมดก็สิบวันนะครับใครที่ว่างนะครับก็รีบไปลงได้แล้วนะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับก็มากดเจอตี้ใครก็ไม่รู้นะครับก็มีบั๊กปืนก๊อตนะครับส่วนผมก็จะบั๊กเป็นระเบิด เจ ดี นะครับแล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับก็จะเป็นปืน Golden Garuda นะครับปืนอันดับหนึ่ง พี วี อี นะครับปืนพกเสี่ยวเฮอแล้วก็คาถาน้ำแข็ง แปดจุดห้า นะครับผมก็ครบอะครับผมไปะ <coughs> ลุยกันเลยก็หน้าห้องมีอยู่สี่คนแต่กดเข้าห้องมาจริงๆก็มีอยู่แค่สามคนเนี่ยนะครับผมอ่ะเป็นสายยิงบอสนะครับส่วนพวกคนที่เหลือก็ใช้ปืนก๊อตปืนหมอกไปนะครับแต่ผมจะใช้การูด้าเองนะครับยิงบอสนะครับจบเร็วนะครับมาไหนๆก็แบบได้ห้องแล้วก็ทำคลิปสักหน่อยนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับไป let's go นะครับผมว่าผมจะปั๊มแผนที่เอาไว้หลอมมีดทองด้วยนะครับพอดีว่ามันจะหมดอ่ะเนาะไปครับระเบิดเจดีปึ๊บโยนเลยแล้วก็การูด้ายิงครับโหเพื่อนบักระเบิดรีโมทนะครับรับรองครับว่าจบไวแน่นอนนะครับแต่ที่ผมทำไม่เป็นก็คือบักข้ามด่านนะครับไม่รู้ว่าบักยังไงนะครับสำหรับวิธีการบักข้ามด่านผมไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าต้องทำกับช่องเนี้ยนะครับถ้าจะบักข้ามด่านมั้งรอบที่เจ็ดอย่างรวดเร็วนะครับผมช่วงนี้ก็คือแบบโอ้โหคนขยันลงเฟียมากนะครับแบบลงเฟียเยอะจัดจนห้องเล่นปกติแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะปกติห้องเล่นก็ไม่ก็ไม่มีอยู่แล้วอ่ะเออพอกิจกรรมลงเฟียมาคือยิ่งแล้วใหญ่เลยคนเต็มหมดแต่ไม่เป็นไรครับก็หลังจากที่โหมดเฟียกลับมาก็คือแบบว่าคนกลับมาเล่นเยอะดีนะครับน่าจะกลับมาเล่นเพราะว่ากิจกรรมแหละเหมือนประมาณว่าว่างจัดอะไม่มีอะไรทำเอ้ยคนเข้ามาแล้ว
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
คือตอนนี้มีแค่ผมใช่ไหมที่บักระเบิด เจ ดี ไม่มีบักระเบิดน้ำแข็งเลยถ้าได้น้ำแข็งก็คงจะดีนะครับจะได้จบเร็วผมเห็นในกลุ่มแต่ละคนนี่คือลงไปแล้วแบบครบแล้วนะร้อยรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบ
โทษทีโทษที
แค่เวลาไม่กี่วันคือมึงมึงลงครบกันแล้วเหรอว่าหนึ่งร้อยรอบอะคืออะไร
ใช่ใช่
พวกมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับผมนะคือลงเฟียมันได้แต่ของเดิมๆอะผมเลยแบบไม่อยากลงครับ
เดี๋ยวติดต่อให้เอาวะ
แต่ก็คือมีแอบลงไปบ้างแล้วแหละนะครับผมปิดเสียงไมค์คนพูดในเกมไปแล้วนะครับเดี๋ยวแบบว่ามาพูดแทรกผมไงนะครับผมว่าไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยควรจะเอาออกไปแล้วนะครับคือแบบว่ามันน่ารำคาญมากๆเลยนะครับแล้วตัวนี้แบบแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับนอกจากว่าได้แต้มเยอะนะครับได้ตัวละเท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อย หรือ ห้าพัน นี่แหละนะครับเอาไปบั๊กระเบิดนิวเคลียร์รอบที่สิบห้าแล้วนะครับไปครับบอสออกมาแล้วครับรอบนี้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยววางคาถาน้ำแข็งไว้ก่อนเปิดเจดีไปเลย ยิง โอ้โหระเบิดรีโมทนี่คือ จัดการแป๊บเดียวนะครับไอ้ระเบิดรีโมทสีเขียวเนี่ยมันจะแรงกว่าระเบิดคริสตัลหลายเท่าเลยนะครับแต่ว่ามันโยนได้ไม่ไกลนะครับก็คือระยะของมันจะสั้นมากนะครับมันสู้คริสตัลไม่ได้นะครับปาได้ไกลกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึง damage นี่คือระเบิดสีเขียวอะแรงกว่าหลายเท่าเลยนะครับงานเร็วนะครับบอกเลยแต่ถ้าเกิดมีน้ำแข็งก็คงจะดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เพื่อนเรามีระเบิดรีโมทก็ไหวอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแข็งอีกต่อไปนะมันน่าจะแบบว่าลงเฟียอะไรก็ได้เนาะถ้าลงเฟียอะไรก็ได้นี่คือลงตำนานอย่างเดียวเลยนะครับเฟียตำนานจบไวนะครับจบไวกว่าพวกเฟียง่ายเฟียยากอีกนะครับถ้าพูดถึงเฟียตำนานอะ เฉลี่ยก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับรอบบอสแล้วนะครับรอบบอสยี่สิบนะครับรอออกมาเลย ไป การูด้าเลยครับ damage เท่าไหร่วะ สองร้อยอ๋อสองร้อยกว่านะครับนึกว่าพันตอนแรกมองเป็นพันกว่านะครับแม่งไม่ใช่โอ้โหแล้วระเบิดรีโมทนี่คือกินไปหมดเลยนะครับรอบยี่สิบนะครับยี่สิบกว่าๆก็จะเน้นตัวข้างบนมากกว่านะครับก็เดี๋ยวผมแคมป์ข้างบนเลยนะครับส่วนด้านล่างก็ถ้ามันมีเยอะก็เดี๋ยวใช้คาถาน้ำแข็งเอาก็ได้นะครับ เนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเสียเวลามากเลยนะจริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับอืม โอเค รอบยี่สิบกว่าคือข้างบนจะเกิดเยอะกว่าข้างล่างนะครับ มันมีแต่ตัวบึกๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังแดงหรือจะเป็นใจแอนนะครับมาแล้ว เดี๋ยวรอบสามสิบผมจะปั๊มแผนที่ด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเราจัดการไปนะครับ พอดีผมมีสูตรปั๊มแผนที่ใหม่ไงนะครับไวกว่าไป ปั๊มตรงนู้นอีกนะครับแต่ว่าเราต้องมีคาถาน้ำแข็งหรือมีดอะไรก็ได้นะครับที่แบบว่าคุณสมบัติเทียบเท่ากับคาถาน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับ ไปครับรีบเคลียร์เลยครับผม หลังแดงมาแล้วไปเลยการูด้าโคตรแรงนะครับปืนเหี้ยนี้ แบบปืน เอ เอฟ ถูกลืมด้วยคนหันมาใช้การูด้ากันหมดอะนะครับคิดดูเอา เรายี่สิบห้าหลังแดงครับช่องนี้ครับจัดการเลยครับ มาบอสออกมาปืนอัดต่อ ยิงไปเลยให้เพื่อนปารีโมทเอานะครับ เอาเพื่อนไม่ปาแล้วโอ้โถ ไปครับเคลียร์ตัวที่เหลือต่อ ไป คือไอตัวเขียวนี่คือแบบว่าช้ามาก เสียเวลามาก กินเวลาสุดๆ บางทีถ้าเกิดเราบั๊กปืนหมอกใช่ป่ะ เราอยู่ข้างล่างเนี่ยครบสี่คนอ่ะ คือมันจะไม่เดินลงมานะ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ด้านบน มันจะเดินอ้อม อ้อม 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 พอถึงตรงนี้มันก็กระโดดลงมา มันจะช้าตรงนี้แหละนะครับ มันเสียเวลามาก รอบที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็นผีล่องหนนะครับ ผีล่องหนก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ โอเค รอบที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นใจแอนนะครับ นี่เลยปาคาถาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวก็ตาย ระหว่างนี้ก็เคลียร์มอนตัวข้างล่างก่อน ข้างบนก็ยังไม่หมด หมดไหม ไม่หมด เอาหมดแล้ว ยี่สิบแปด ก็จะเป็นหลังแดงนะครับ โอ้ ไม่มีใครทำบั๊กข้ามด่านเลยนะครับ แต่ผมก็ทำไม่เป็นแหละนะครับ ไอ้บั๊กข้ามด่านอะไรเนี่ย ไปครับ โยนน้ำแข็งต่อ ไป ยิงต่อนะครับ ปืนการูด้าเราโนวันนะครับ <laughs> ปกติผมใช้ปืน เอ เอฟ มาตลอดไง รอบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ธรรมดา สบายๆนะครับ มีปืนหมอกก็จัดการได้หมดแล้วนะครับ ถ้ามีคาถาน้ำแข็งก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวอยู่ไหน โอเค สูตรปั๊มแผนที่นะครับ ได้ไวกว่าข้างบนนะครับ ก็คือมาโยนคาถาน้ำแข็งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ดู ดูครับ ดูมุมขวาบนครับ รัวๆเลยครับผม คิวได้อย่างรัวๆเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนฆ่าบอสไปนะครับ ส่วนผมก็ปั๊มแผนที่นะครับผม นี่จะมาช่วยเพื่อนลงหรือว่าจะมาหาแผนที่เนี่ย แล้วดูครับ ดูผมได้แผนที่ครับ ได้แบบรัวๆเลยนะ เพื่อนก็ฆ่าบอสไปนะครับ บอสตายแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้แผนที่นะครับ เพราะว่ามอนมันไม่เกิดนะครับ เป็นไงนะครับ สูตร สูตรหาแผนที่ของผมนะครับ แล้วคือแบบตีนี้ไม่ธรรมดานะครับ จบเร็วนะครับ แต่คงจะมีเร็วกว่านี้อีกนะครับ อันนี้อาจจะไม่เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมไปดูแผนที่แป๊บนึงนะครับ ว่าได้มากี่อันนะครับ ก็โอ้โหได้มาเยอะเลยนะครับ ปั๊มสูตรนี้นะครับ บอกเลยว่าได้เยอะจริงๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ